ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนโยวายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละเมนอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละเมนกราบผมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ
เมื่อคืนจับได้กรอบรูปพระ
สมพรละสมพรเฮาเด้อ
กรอบรูปพระค่ะ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนีกกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำหลอแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป็นรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ สิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง
โอ้เกือบเดินเลยช่องตัวเองเนาะ ว้ายไฟมาแล้ว สวัสดีอาจารย์โซดาน้ำค่ะ
วัดโพพร้อมดอกทำกันทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง
ดินอำเภอดินน้ำเขา
โอ้ยน้อชะลองบุญให้คุณคำถวายลำให้อยู่ยิ่ง
ดินอะไร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงฐานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
สวัสดีคุณมณีพรคุณกุหลาบคุณมาริสานะคะ ขอบพระคุณมากคุณใส่ใจค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง
กดให้น้องแอนแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ
คุณจิรนันท์นะคะสวัสดีค่ะโอ้ไม่เจอพี่จิรนันท์มากเลยหลายวันเลยคิดถึงเด้อ
ให้ญาติธรรม
หายหรือยังเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่เด้อ
มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์
สวัสดีนะคะ FC ทั้ง31ท่าน
สวยทั้งสามคนเลยนะคะใช่ค่ะลูกสาวข่อยเด้อลูกสาวข่อยอยู่ด้านซ้ายมือเด้อลูกสาว ลูกสาวข่อยสูงกว่าหมู่ค่ะพี่น้องสวยกว่าหมู่เด้อค่ะจ้ะ
ใจสวัสดีค่ะคุณสายใจ
อ้าวมีลูกสาวก็ต้องโฆษณาลูกสาวเนาะเออ ใครมีหลานก็โฆษณาหลานไปเด้อ
ลูกหมิวมิว
อืม
ลูกแม่ปุ๊
โอ้ยดู
นาเดียหลานแม่ดา
ไปในบ้าน ไปเข้าค่ายบอก จะไปเข้าค่าย ไปเข้าค่าย
คุณ สุนีคุณสุนี เป็นกำลังใจให้นะแม่ดาขอบคุณนะคะคุณสุนี ขอบคุณนะคะ แม่ดาไปรดน้ำก่อนเด้อนะคะชมน้องๆเขารำก่อนเนาะ
ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือส นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพี่สักคนเนานวลยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่6 5นั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้คือศาสตร์ของปู่องค์สัมมาเพิ่นหู
โอ้ยมีเด็กน้อยเดินเข้าเฟรมด้วย
คือนางเอกในงาน
ยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบาก
อืม
นางเอกในงาน
ปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสังก็สังขารเฮานั่นนอบ่เที่ยงแท้อีหลี
ไม่มีใคร ไม่มีใครเด่นกว่านาง
จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย
อาแต่เอาฟ้อนฟ้อนลูกฟ้อนเหมือนเขาเหรอลูกเอ้ย รำเหมือนเขาเป็นไหมลูกเอ้ย
แห่งแด น นอสุ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะรวยๆเฮงๆนะคะ
ไม่หันให้เลย
ขอให้คุณส่งอารมณ์มีความสุขแล้วก็ร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ
นี่นะคะ ก็ประกอบประกอบประกอบเย็บไปเย็บไปนะ ดูคุณแม่นะ เพิ่นก็มีความตั้งใจ
ไม่หมุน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 เดี๋ยวหลุด
อย่าไปเล่นลูกอย่าไปเล่นลูก
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหลุด
อย่าไปเล่นของเขาลูก ตอนนี้ก็ เดี๋ยวทางนู้นก็จะรำนะยาชิรำเนาะเดี๋ยวผ้านะคะ ค่ะผูกผ้านะคะจ้ะ ถวายบายสีค่ะทุกปีนะคะ นะคะเพิ่นก็มีความศรัทธานะคะในองค์พ่อปู่ปาริจิตนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะสายยานพญานาคนะเพิ่นก็จะมาทุกปีเลยถวายพานบายสีทุกปีเลยนะคะ
หลังบวงสรวงประมาณสัก10
เนี่ยค่ะ
วันนี่แหละเพื่อนก็จะมา
นะ นี่
ทุกปีจะมาแบบนี้นะฮะ
ทุกปีเลยนะคะ FC
ปีที่ 4แล้วนะปีที่
อันนี้ชาวบ้านสรศรีนะคะผูกผ้านะคะจ้ะสาธุสาธุใช่ค่ะ นะตอนนี้ชาวบ้านก็ยังอยู่นะคะยังอยู่เพราะว่าเพิ่นติดต่อให้มาผูกผ้า นะเราก็นี่ค่ะชาวบ้านก็ได้มีรายได้ไปด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะติดผูกผ้าผูกอะไรเนาะ นะ สวยงามสวยงามมาก
เดี๋ยวไปยกถังดอกไม้ลงมาก่อนนะฮะ
นี่นะคะทุกคน
ปุ๊ปุ๊ ปุ๊ ต้องมองหาปุ๊แหละถ้าเรื
กี่โมงเฮ้ย่
องแรงมาแล้ว ช่วยยกถังดอกไม้หน่อย นี่นึกถึงปุ๊คนแรกเลย
<laughs> เออใช่แล้วเพราะเรานี่วัยนี้เราวัยนี้แล้วนะจ้ะ
นี่รถกำลังถอยมาถังดอกไม้กำลังมา
ทางนู่นรถยนต์กำลังเข้ามาแล้ว
มืดด้วยมืดมืด
หนูแต่งตัวซะสวยให้ไปแถวดอกไม้
<laughs> นะเพราะว่ารถเขาจะถอยมา มันจะมีกระถางถังดอกไม้ถังดอกไม้อยู่ในรถนะมักไงเลยพี่น้องเอ้ย
เรามาส่องตรง
เอ้าเอ้าโอ้เสือรำ FC เสือรำเฮ้ย
ไม่เมื่อยแขน
เอ้าแล้วไป <laughs> เสือรำแม่
เมื่อยแขน ไม่ได้ล็อกประตูแล้วหรือเปล่าเขาเข้าไม่ได้หรือเปล่า
อ้าว สวัสดีน้องแอนสวัสดีจ้าเมื่อกี้เลยนะคะจ้า เราก็พา FC มาเยี่ยมชมความสวยงามของการจีบผ้าของบ้านโสรศรีนะคะจ้ะ อันนี้ก็กำลังจีบผ้าข้างล่างนะคะ เป็นสีขาว อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าชุมชนที่สร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะ ตั้งแต่ลานองค์ปู่มาอยู่ตรงจุดนี้นะคะ ชาวบ้านสรศรีดีใจมากเลยนะคะ เพราะว่าได้หนึ่งโชว์ฝีมือนะคะ โชว์ฝีมือในการจีบผ้า แล้วก็มีหลายหลายอย่างเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ ที่องค์ปู่ปาริจิตได้เดินทางมาอยู่จุดนี้นะคะ ชาวบ้านดีใจเนาะได้มีรายได้กันทั่วอ๋อไม่ใช่ นิตยาชาแนล นะคะ เขาเผยกรอบรูปมาให้เราเห็นแล้วนะคะ
แอน
เมื่อคืนนี้
ค่ะ
นะคะ เขาบอกราคา1,200พี่น้อง โอ้โห เรานี่ขนลุกเลยค่ะ นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่านิตยาจะให้ของดีนะคะ
มันแพงอยู่ที่กรอบแหละค่ะพี่
เออ สวยสวย
รูปมันอาจจะเหมือนกันแต่ว่ากรอบมันจะมีหลายอย่าง
ป้าบอกว่า ป้าอยากได้กรอบรูป แต่ว่าเผอิญดวงเราเป็นดวงไปทางศีลเนาะ
พี่แอนดวงดีนะ
เออคนกินเจ <chuckles> สวยมากเลยค่ะ
อันนี้ก็จะให้เกียรตินะกลัวมันมืด
คุณวิมลนะคะ เพื่อที่จะมาไหว้ นะคะ มาไหว้ทุกๆปีเลยค่ะ ตรงหอพระนี่สวยงามเลยนะคะ สาธุสาธุสาธุนะคะ นี่นะคะ มีโคมไฟที่สวยมากเลยนะคะ ทุกคน โอ้โห ว้าวทำไมโคมไฟสวยอย่างเงี้ยเราไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ย นี่นะคะ โคมไฟสวยมากนะคะ ก็ใส่โคมไฟใหม่ นี่นะคะ มีไฟสว่างริบๆๆๆนะคะจ้ะนะคะ
ดอกไม้เต็มถัง
มี FC บอกว่าแอน
หนูเป็นเด็กหนูเป็นเด็กหนูเป็นเด็ก
อ๋อ วันที่ 11 จัดกิจกรรมวันเด็ก โอ้ยค่ะ FC
ก็เป็นบายสี 16 ชั้นช้าง
นะไม่ต้องเป็นห่วงเพิ่นเด้อเพิ่นทานข้าว
แล้ว
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาเตาเอาเติงเอาอะไรของกินอะไรมาหมดเลยค่ะ
ก็จะมีบายสี ที่เป็นบริวารนะฮะบายสี
เออ นะคะจ้ะ
9ชั้น7ชั้น5ชั้น
อ้าว
3ชั้น
โอ้โห
แล้วก็มีบายสีพญานาคคู่อีก เบ็ดเสร็จแล้วก็ทั้งหมด9
แบบลายผีเสื้อ สวยงามมากเลยค่ะ สีทอง คุณสวยงามมาก